เจ๊จะเฮ็ดหยังเจ๊
แต่ของนั้น
บู
ไปแย่ไข่มดแดงมาวันหันนี่ วิธีการเอาไข่แยกไข่แยกแม่เป้งนี่แม่เป้ง นี่ไข่มัน
ไข่มดแดง
นี่แม่มัน
เรื่องมันสุด
เอแอนมด มดแม่เป้งแม่เป้งนี่ภาษาไทยว่าได้ว่าแม่เป้งแม่เป้งแม่ใหญ่ mother big <laughs> นี่ อันนี้ อันนี้แม่เป้งเดี๋ยวนี้ นี่แม่เป้งเขาหยิบออกนี่เอออันแม่เป้งแม่เป้งรสชาติแม่เป้งมันสิสมจังหน่อย เออไปไปสองครั้งหนึ่งได้ไหมหันหากินหมานคืออย่าง
บู
เสียวะ
<laughs> หน้าตา
นี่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 เฮาเฮาเนี่ยเฮาก็สิหูดลงนี่เห็นว่านี่นี่มดแดงเฮาหูดลงนี่บัดนี้เฮาก็ผ่านี่มาแจงนี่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  มาแจงค่อยๆแจงนะแจงแห้งไม่ได้
เหรอ
เดี๋ยวไข่มันซ้ำไข่มดแดงมันจะซ้ำ
บู
บัดนี้มันก็สิติดมาแบบนี้เห็นว่าเห็นว่านี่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 ติด กูจังนึงอัน อันใดมาแล้วจังสิเรียกไข่เรียกหยังมันออกจังสิเฮ็ดว่าเป็น เนี่ยเฮาก็เอาแม่เป้งนี่ออก เออ
เฮ็ดเป็นเนาะ
เออเฮาก็สั่นไข่มันก็สิล่นล่นอยู่นี่เลยน่ะเพราะ
เอาไปแล้วซิดเจ้าซิดเป้งถือเสียเจ้าแล้วนั่น
ใจป่ะ
ลักเป้งแล้ว
เป้งมันอยู่นี่ คือเนี่ยไข่ไข่มันสิบ่มีขาบ่มันสิตกลงนี่ตกลงนี่บัดนี้หมู่นี่เฮาก็ขวดไว้นี่เฮาจังมาแยกแม่เป้งกับแม่มันออกจากกันก็ได้แม่เป้งกับ
อืม
กับกับกับมดแดงมันกับแม่มันสิหักกันเฮาก็มาแกงใหม่
อืม
นี่เฮาก็สิเฮ็ดแบบนี้นี่คือวิธีการมาเบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆนี่เป็นได ไข่เล่เลยทางใต้
อืม
ข้าวเดียวสองหั่ง
บื้อ
ไปแย่มาวันนั้น
เด้ให้แค่แง่ทางใด
งัดปลาขออนุญาตหน่อยเด้อเจ้าคณะตำบลไปหลัก
เอาเขตอภัยทาน
มดแดงมันหั่น เกียรติอภัยท่าน มดแดงว่าเป็นพี่น้องกับผู้ใดเด้ <laughs> เดี๋ยวเมื่ออันแม่เป้งเนี่ยก็สินี่กินมื้อแรกเขาสิกินเมียงแม่เป้ง ผักอันนี้ก็เก็บมานี่คือผักกระโดน
กินเมี่ยงแม่มัน
แม่นอันนี้มากินเมี่ยงเฮาเฮาขัวแซ่บๆใส่ผงนัวๆแล้วก็เฮาก็ห่อกินเมี่ยงมื้อแลงสิกินเมี่ยงให้เบิ่งเอาละ
เด้สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เจ๊
ยังตัว
โอ้
โอ้ไม่โอ้
เจ้ากินนี่หยังมันคืออะไรยังไงเนี่ย
นี่แม่เป้งนี่เมี่ยง
อันนี้ไม่เกี่ยว
อันนี้บ่เกี่ยวกัน
ไม่ถ่าย
เพิ่นหั่น
อันนี้ไม่เกี่ยวเลย
ได้ไข่มดแดงมันบ่เฮาก็แยกแม่เป้งออกแม่เป้งเฮาก็มาขัวดีๆแล้วไปกินกับเมี่ยง
มันมันสิมีที่บ้านได้เฮ็ด
อันนี้คือเป้งใช่ไหม
นี่แม่เป้งคั่วแล้วใช่
บ่มันสิขายคน
เรากินเมี่ยงก็ได้นี่ผักกระโดนเมื่อกี้เราพูดไปแล้วโอ้เฮาบอกฟังแล้ว
อันนี้เว้านำ
อืมแล้วก็จะบอกเรื่องมันใครว่านั้นเฮาคือเรื่องว่าเรื่องแม่เป้งกัน ผักกระโดน ผักกระโดนน้ำอยู่ไสก็บ่อึด เกิดไสก็บ่ตายเพราะมันไปน้ำหัก นี่ลักษณะการกินเมี่ยง แม่เป้งผักกระโดน อืม
อร่อย
อร่อย ขอปั้นว่า บาทนี่ เมี่ยงอันนี้ได้เมี่ยงอันนี้ มีคา อย่างนี้ก็เอา
ตะไคร้
คาตะไคร้
แม่มดแดง
ไข่มดแดงแม่มันแม่แม่มดแดงเนี่ยเขามาตำเมี่ยงได้บ่เนี่ย
มาตำแท่นมะขามเปียก
เออแทนมะขามเปียกใส่มะขามเปียกมันจะรสชาติหนึ่งแต่ว่าใส่มดแดงมันจะแห้งแซ่บอร่อย
อร่อยนัว
อันนี้กินกับ ใบบักยม
ว่านจีก็ใบกระโดน
แมนเมี่ยงนี่กินกับใบ ใบบักยมอ่อน
กินกับข้าวเหนียวก็ได้
แก่กับบ่บ่เป็นหยังคันผู้ใดว่ามันมันพอใบบักยมนี่บ่บ่สมขึ้นหน่วยมันเด้ นี่วิธีการกินเมี่ยงก็ห่อใบบักยมคือกันล่ะ
อ้าปากขึ้น
อ้าปากขึ้น มุม อร่อยข้าวปั้นว่า
บ่แม่นเอาเขาทั้งหลังเด้อ
ตะกี้สิกินเมี่ยงเนี่ยคันเพิ่นบ่แต่งแก่บ่ได้กินเนี่ย ผู้เฒ่าเนี่ย เพิ่นสิตำเมี่ยงใส่อันผ้ามา
อืม
บ่ขึ้นเสีย
อืม
ใส่กระทงมาเฮ็ดเป็นคำเสียบใส่ใบบักยมเฮ็ดเป็นคำเป็นคำนั่นล่ะเพิ่นก็สิราคาโคกันล่ะจังได้กินแต่น้อยๆว่า อยู่นี่นี่เป็นหยังคือได้กินว่าติมันเนี่ย
เพราะว่า
ผู้เฒ่าเข้ามา
ผู้เฒ่าเก่ามา เพิ่นอยากกินก็เลยได้กินนี่แหละอานิสงส์นี่แหละว่าคนมีบุญอยากหยังก็ได้กินเพิ่นว่านี่มีใส่แม่เป้งได้อีก
ตื่มเป้ง
นี่ใส่เมี่ยงอีกห่อ
ตื่มเป้งอ๋อ
อืม
แซ่บแล้วเนาะ
เดี๋ยวมื้ออื่นคันเฮาว่าง
หากินบ่ได้ง่ายๆเลย กินอันใดตัวสิกินนี่
เฮาสิพาไปเบิ่งว่าข่อยแย่ไข่มดแดงเป็นบ่
นี่บ่ แซ
อันนี้แม่
่
เด้
บ
ข่อยสิไปแย่เบิ่งแค่นี้ล่ะ
ส่วนมากสิเป็น
อ
ห้าสิบอัพขึ้น
สวัสดี